ขอต้อนรับทุกท่านสู่ดินแดนพระธาตุพนมค่าล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย เรนูภูไทย เรือไฟโสภา งามตาฝั่งโขง นครพนม เมืองนครแห่งอีสาน ดินแดนริมฝั่งแม่น้ำโขง บนเนื้อที่ประมาณ 5,512 ตารางกิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานคร 740 กิโลเมตร แบ่งการปกครองออกเป็น 12 อำเภอ ปัจจุบัน นครพนมกำลังทำการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 ขึ้น เพื่อเปิดประตูสู่อินโดจีน สร้างสัมพันธ์ไทย ลาว เวียดนาม นครพนมเป็นเมืองที่มีความหลากหลายในด้านวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชนเผ่าต่างๆ ได้แก่ ชาวผู้ไทย ไทยย้อ ไทยแสก ไทยกะเลิง ไทยโซ่ ไทยข่า และไทยลาว ด้วยความงดงามในวิถีชีวิต ประเพณีและวัฒนธรรม ของผู้คนที่หลากหลายตามสายแม่น้ำโขง นครพนมจึงมีจุดเด่นในด้านแหล่งท่องเที่ยว และโบราณสถานที่น่าสนใจ ได้แก่ พระธาตุพนม อำเภอธาตุพนม พระธาตุเก่าแก่มากกว่า 1,500 ปี ภายในบรรจุพระอุดังคธาตุหรือกระดูกส่วนหน้าอกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นที่เคารพนับถือของพุทธศาสนิกชนทั่วไป และเป็นพระธาตุแห่งเดียวในภาคอีสานที่เป็นพระธาตุประจำปีเกิดใน 12 นักษัตร โดยเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของผู้ที่เกิดปีวอก และยังเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์อีกด้วย เชื่อกันว่าหากผู้ใดได้ไปนมัสการ จะได้รับอานิสงส์ให้มีบุญญาบารมี และมีผู้คนให้ความเคารพนับถือ พระธาตุเรนูอำเภอเรนูนคร พระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันจันทร์ ใครได้ไปกราบไหว้บูชา จะมีวันนางดงามผุดพองดังแสงจันทร์ พระธาตุศรีคูณอำเภอนาแก พระธาตุคู่บุญของผู้ที่เกิดวันอังคาร ใครได้ไปสักการะจะได้อานิสงส์มีศักดิ์ศรีทวีคูณ เสริมพลังนักสู้ให้มีจิตใจเข้มแข็งขึ้น พระธาตุมหาชัยอำเภอปลาปาก พระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันพุธ ผู้ที่สักการะจะค้าขายร่ำรวย ประสบผลสำเร็จในชีวิต พระธาตุประสิทธิ์อำเภอนาว่า พระธาตุประจำวันเกิดของคนวันพฤหัสบดี เชื่อกันว่าผู้ที่ไปนมัสการจะได้รับอานิสงส์ให้สำเร็จผลในการงาน พระธาตุท่าอุเทนอำเภอท่าอุเทน พระธาตุของคนวันศุกร์ เชื่อกันว่าผู้ไปนมัสการจะได้รับอานิสงส์ให้ชีวิตมีความสุข พระธาตุนคร วัดมหาธาตุ อำเภอเมือง พระธาตุประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันเสาร์ เชื่อกันว่าผู้ไปนมัสการจะได้รับอานิสงส์ส่งผลให้มีบุญวาสนาเป็นเจ้าคนนายคน เมื่อมาถึงจังหวัดนครพนม นอกจากจะได้นมัสการพระธาตุประจำวันเกิดแล้ว ท่านยังจะได้รับการต้อนรับโดยบรรยากาศที่อบอุ่น ตามแบบประเพณีอีสานของชาวนครพนม ซึ่งจะต้อนรับผู้มาเยือนโดยพิธีบายศรีสู่ขวัญ ซึ่งพิธีสู่ขวัญนี้เป็นได้ทั้งการแสดงความชื่นชมยินดี และเป็นการปลอบใจให้เจ้าของขวัญ ตลอดทั้งคณะ ญาติมิตร และบุคคลทั่วไป นครพนมยังอุดมไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติภูลังกา ป่าที่อุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารหลายสาย สัตว์ป่าชุกชุม อุดมไปด้วยหน้าผา ถ้ำ น้ำตก นับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสวยงาม และหลากหลายทางชีวภาพ และสิ่งแวดล้อม น้ำตกตาดขาม น้ำตกที่ไหลเป็นชั้นๆ จำนวน 4 ชั้น ชั้นสุดท้ายจะมีแอ่งน้ำขังตลอดปี ร่มรื่น และมีลานหินเล็กๆ เหมาะสำหรับการพักผ่อนที่ดียิ่ง น้ำตกตาดโพ กำเนิดจากเทือกเขาภูลังกา มี 4 ชั้น แต่ละชั้นสูงไม่น้อยกว่า 10 เมตร สวยงามไม่แพ้น้ำตกตาดขามเลยทีเดียว หาดทรายทองสีโคตรบูรณ์ หาดทรายน้ำจืดที่สวยงามมากแห่งหนึ่งในภาคอีสาน ในฤดูแล้ง หาดทรายจะยื่นออกไปกลางลำแม่น้ำโขง หาดทรายนี้จะอยู่ตรงด้านหน้าโรงแรมนครพนมริเวอร์วิว เหมาะสำหรับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ และชมความงามของธรรมชาติ บ้านนาจอก บ้านพักท่านโฮจิมินห์ หมู่บ้านเก่าแก่ที่อดีตประธานาธิบดีสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม เคยมาพำนักในอดีต เทศกาลงานประเพณี งานนมัสการพระธาตุพนม กำหนดจัดขึ้นในวันขึ้น10 ค่ำถึงวันแรม1 ค่ำเดือน 3 ของทุกปี ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่และสำคัญยิ่งงานหนึ่งของชาวนครพนมและจังหวัดใกล้เคียง งานประเพณีไหลเรือไฟ จัดขึ้นในวันออกพรรษาของทุกปี ความงดงามของเรือไฟแต่ละลำ แสงตะเกียงนับหมื่นดวง สุกสว่างโชติช่วง ทอแสงระยิบระยับกลางแม่น้ำโขง ในยามราตรี ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เดินทางมาชมความสวยงามตระการตาของเรือไฟเหล่านี้อย่างมากมาย แสงของเรือไฟกลางลำแม่น้ำโขง ตัดกับความมืดในยามค่ำคืน เป็นภาพที่น่าประทับใจของผู้มาเยือนตราบนานเท่านาน ไม่มีที่ไหนในประเทศไทย จะยิ่งใหญ่เหมือนที่จังหวัดนครพนม